สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดพ่อมากกว่าแม่ น้องยูจิน งอแงหนักไม่ได้อยู่กับป๊ายิว ติดพ่อมากกว่าแม่ น้องยูจิน งอแงหนักไม่ได้อยู่กับป๊ายิว งานนี้น้ำตาแตกทั้งพ่อทั้งลูก ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเอ็นดูน้องยูจินหนักมาก เมื่อรู้ว่าป๊ายิวต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัดสองวัน ก็ร้องไห้งอแง คิดถึงป๊าป๊าไม่อยากห่างจากป๊าป๊า ด้านป๊ายิวก็ร้องไห้ เศร้าตามไปด้วย ไม่อยากห่างลูกสาว ทำเอาแม่เจนนี่ต้องปลอบใจทั้งพ่อทั้งลูกยกใหญ่ เรียกได้ว่าสองพ่อลูกคู่นี้ห่างกันไม่ได้เลยจริงๆ ชีวิตเปลี่ยนไหม หลังจากเป็นคุณแม่เต็มตัว เจนนี่เปลี่ยนค่ะ รู้สึกว่าคนหันมารักเรามากขึ้น ต้องขอบคุณน้องยูจิน เพราะตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับต่างวัยเข้ามาติดตาม เป็นเพราะเรามีลูก พอเรามีลูก เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ทุกอย่างมันดูซอฟต์ลงไปหมดค่ะ ก่อนหน้านี้มีศึกดราม่ากับชาวโซเชียลตลอด ลูกเราโดนไปด้วยไหม เจนนี่ น้องยูจิน ยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าก็พยายามเป็นเกราะป้องกันให้ดีที่สุด เชื่อว่าถ้าน้องอยู่ตรงนี้ เพราะเจนนี่ก็ชอบอัพรูปลง มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวค่อยๆสอนปรับไป สามีช่วยเลี้ยงน้องยูจินยังไงบ้าง ยิว ช่วยทุกเรื่องครับ เขาบริหารงานหลายหน้าที่ ทำหน้าที่ลูกของแม่เขา หน้าที่พี่สาว หน้าที่เจ้าของค่าย เราก็ทำหน้าที่แทนเขาในส่วนที่เขาไม่ว่าง เจนนี่ ยิวจะเลี้ยงลูกเป็นหลัก เจนนี่จะทำงานค่าย งานพรีเซนเตอร์ รีวิวสินค้า โชคดีที่ยิวเลี้ยงลูกเก่งกว่าเจนนี่ ยูจินจะชอบอยู่กับพ่อมากกว่า ติดพ่อ จะชงนม จะเอาลูกนอน ยิวจะอ่านข้อมูลก่อนตลอด แล้วยูจินจะตื่นทุกสองชั่วโมง ก็เป็นหน้าที่พ่อค่ะ ยิว ศึกษาการเลี้ยงลูกจากหลายๆแห่ง YouTube คุณหมอ และผู้มีประสบการณ์ ทำได้ทุกอย่างยกเว้นให้นม ใช่ครับ เจนนี่ เจนนี่จะปั๊มนมทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าลืมไป ยิวก็จะมาเตือน หน้าที่ของหนูคือทำงานไป ส่วนยิว หน้าที่เลี้ยงลูก ช่วยคิดงานบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่อยากให้ยิวมาช่วยงานมาก เพราะอยากให้ยิวโฟกัสลูก ให้ยูจิน อบอุ่นที่สุดค่ะ แบ่งเวลาสวีทกันสองคนยังไง เจนนี่ก็มีบ้างค่ะ คุณแม่จะช่วยเลี้ยงบ้าง เหมือนตอนนี้ความสุขของเราสองคนมันจะน้อยกว่าเวลาที่มีลูกอยู่ด้วย เราก็เลยชอบเวลายูจินอยู่กันสามคนได้มุ้งมิ้งกัน น่ารักดีค่ะ ยิว เวลาสวีทของเราก็คือตลอดเวลาหัวเราะ หลายคนมองว่าเราเลือกสามีไม่ผิด เจนนี่ก็รู้สึกดีใจค่ะ เขินๆนิดนึง แต่ไม่อยากมา confirm ให้ดู อยากให้เห็นและค่อยๆดูไปด้วยกันดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ขอบคุณมากๆ ที่เป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีมากๆของลูก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ